สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับล้อ Forged สั่งตัด custom ลายตามใจชอบลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็จะใส่ Porsche Cayman เก้าแปดเจ็ดจุดสอง นะครับ นี่ก้านแอ่นๆเลยครับ concave สวยๆครับ หน้าก้านก็จะเป็น กึ่งเงานะครับ ผสมด้วยสีดำครับ สวยงามโดดเด่นครับ ตัดสองสีเลยสวยๆ งานสีเนียบๆนะ งานคุณภาพ ล้อ Forged งานเนียบอยู่แล้วครับ ส่วน ฝากลางก็จะเป็น center lock ลูกครับ สามารถหมุนใช้บล็อกหมุนถอดออกได้ จะไม่ใช่ center lock แท้นะครับ ราคาแบบแบบนั้นจะราคาสูงมาก อันนี้ก็ center lock ลูกสวยงามครับ ถอดฝาออกเห็น รูน็อตห้ารูร้อยสามสิบ ตรงๆตามสเปคปอร์เช่ครับ ดูล้อโดยรวมนะครับ สวยงามไร้ที่ติครับ แล้วก็ สำหรับล้อหลังรุ่นนี้เนี่ย จะกว้าง สิบ ออฟเซ็ต สามสิบ ครับ ลึกๆแอนๆครับ ทุกล้อจะมีบอกสเปคล้อ ยิงเลเซอร์ไว้ทุกล้อครับ งานเนียบๆนะฮะ สนใจสอบถามได้ครับไม่แพง เราขายกันราคากันเองนะฮะ สนุกสนุก ครับ ชุดนี้ขอบ สิบเก้า พร้อม center lock ลูกเนี่ยอยู่แค่ ราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ ใครสนใจก็ติดต่อ